ครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับร้าน LeaderFox Shop นะครับ บริการขายรหัส บริการสุ่ม ไอ ดี และบริการเติมเกมนะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่ม ไอ ดี นะครับ ก็ราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะพากดเข้าไปดูเลยนะครับ อันนี้เข้ามาหน้าแรกเลยนะครับทุกคน เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่าดูสินค้ากดเข้าไปรอบหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จะเห็นคำว่าสุ่ม ไอ ดี วาโล แบบปกตินะครับผม อ่า แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับทุกคน เห็นไหม ราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับ สุ่มได้ตั้งแต่ skin ยี่สิบ skin ถึง เจ็ดสิบ skin นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับผม ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่า เอาเป็นหนึ่งอันละกันนะครับ หนึ่งชิ้น โอเค รอสักครู่หนึ่งครับ นี่ครับผม มันก็จะขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับก็กดไปที่โปรไฟล์ครับ แล้วก็กดที่การสั่งซื้อนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะอ่าไม่ให้ดูรหัสนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มตัวนี้เสร็จใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี นะครับ เอาเข้าไปกลับไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ทุกคนสามารถเข้าไปสุ่มได้นะครับผม ครับผมหลังจากที่เราล็อกอินมาแล้วนะครับนะ ก็กดคำว่าเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูสินค้าละกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เข้าไปเลยครับผม นี่ทุกคนประมาณนี้นะครับ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับนี่ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่อะไรอีกนี่ครับนี่อะไร แล้วก็มีตัวนี้นะครับ มีดทุกคนนี่นะครับมีดนี่เดี๋ยวผมพากดเข้าไปเล่นดูนะครับ ในโหมดฝึกซ้อมนะว่ามันเล่นได้จริง ๆ นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมซื้อของให้ดูทุกคน เอาอืมเอานี่ก่อนละกัน คนหนึ่งมีดนี่ครับมีดหนึ่งปืนพก เล่นได้จริงๆนะครับ นี่ อันนี้ไม่มี skin โอเคนี่ skin ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเอาไปเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับนะ ถ้าสุ่มได้นะใครสุ่มได้ดวงดีก็โชคดีครับผมนะถือว่าโชคดีไป ครับผมก่อนที่จะจบนะครับ ก็ใครที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ LeaderFox Shop นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะนี่ต้องมีคำบริการเติมเกมสุ่ม ไอ ดี รหัสนะครับ อันนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ ทุกคนนี่นะครับนี่ลองมาเลื่อนดูได้นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ